แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างาน ช่างดงอะไรวะ
DIY ครับ
ช่างดง DIY นะครับยังทำอยู่อ่ะ
ทำอยู่ครับ
ทำอยู่นะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะจะมาบอกวิธีการต่อไม้นะครับผมต่อไม้นะครับนี่แบบนี้อันนี้เราใช้ จะวางกลางนะครับนี่ตัวนี้ ทำไมถึงใช้ใหญ่อย่างนี้นะพี่ดง ทำไมถึงต้องใช้ยาวขนาดนี้
เพื่อให้มันยึดสองฝั่ง
ยาวเนี่ยมันยาวเท่ากับตัวต่อเลยทำไมถึง
ไม่หยิบไม้อันนั้นออกให้เขาดูว่ามันเป็นคนละชิ้นอ่ะ
นี่ไง
เออนั่นแหละหยิบให้เขาดูว่ามันเป็นคนละชิ้น
ทีเนี้ยหมายความว่า ทำไมถึงต้องใช้ตัวต่อเนี่ยยาว
เน้นความแข็งแรงครับ
อ๋อถ้าต่อ ถ้าวางถ้ายิงตะปูได้หลายตัวมันจะแข็งแรง
ใช่ครับ
แบบนี้นะครับผมพี่นุ้ยมาดูใกล้ๆนะครับอันนี้ต่อแล้วนะครับก็จะเห็นว่า นะครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้ต่อแล้วก็1 2 3ตัวนะครับอันนี้1 2อันนี้ก็ พี่โด่งแบ่งไม้ได้เท่ากันมากนะครับอันนี้น่าจะเยอะกว่าสักหน่อยนึงนะพี่โด่งนะ
ใช่ครับ
<laughs> ประมาณว่าอะไร ประมาณว่ามันไม่เท่ากันนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับทำให้ดูนะครับวิธีการต่อแบบนี้นะครับนี่พี่นุ้ยจะดูลักษณะการเนี่ยมันจะสนิทแบบนี้นะครับทำไมถึงต้องต่อแบบนี้นะครับต่อแบบนี้ไม่แตกนะครับไม่แตกโดยการทำยังไงพี่ดง
ไม่เท่าครับ เอาสว่านนำครับ
สว่านนำไปก่อนนะครับนี่แบบนี้พี่นุ้ยดูให้หน่อย นำนี่นำให้ถึงไม้ล่างเลยไหม
ไม่ถึงครับให้ทะลุไม้บนเฉยๆครับ
เอาแค่ตะปูลงตัวบนง่ายๆนะ
ครับ
นี่พี่นุ้ยขอก็ดูใกล้ๆหน่อย จะอยู่ริมนี้มากไม่ได้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะต้องห่างกันสักหน่อยนึงนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ไม้แตก นี่นะครับ มีคำถามไหมพี่นุ้ยมีคำถามไหมเนี่ย มีคำถามเปล่า
มันทำไมต้องสลับอ่ะ
พี่นุ้ยนะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ทำไมถึงต้องสลับนะครับเพราะว่ามันจะทำการแข็งแรงนะครับไม้จะไม่บิดแบบนี้นะครับ
อืม
อย่างไม้ท่อนเดียวกันแบบนี้นะครับเวลาเราตอกตรงกันอย่างนี้นะครับมันจะอ้าได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าแบบนี้นะครับปั๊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 บสลับฟันปลานะพี่โด่งนะ
ใช่ครับ
แบ่งกันยืดเนี่ย
ใช่แบ่งกันยึดมันก็จะช่วยกันยึดนะครับผมอ่ะพี่โด่งทำให้ดูหน่อยอันนี้นะครับ ตะปูนะครับตะปูสาม เขาเรียกตะปูสาม
เราจะ รู้ไม่ใช่หมายถึงเราจะรู้ได้ไงต้องใช้ตะปูขนาดเท่าไหร่
ก็รู้ไงเราใช้ดอกสว่านเท่าไหร่ นะครับแล้วเราก็เหมือนกับว่าตะปูสามเนี่ยไม้หน้าสามเนี่ยพี่นุ้ยดู นี่ จะอยู่อย่างนี้เลยเห็นไหม มันเรื่องมันกิน
อ๋อ
เนื้อได้เยอะ ถ้าเราไม่ใช้ตะปูสามใช้ตะปูสองมันจะอยู่ได้แค่นี้จี้จี้เอง
อืม
ตะปูสามนิ้วทำยังไงจะรู้ว่ามันสามนิ้วนี่มาดูใกล้ๆพี่นุ้ยมาดูใกล้ นี่สามนิ้วเห็นไหม
เอานิ้วอื่นได้ไหม
เอานิ้วอื่นอ๋อนิ้วนี้มันนะนี่ <laughs> นิ้วสามนิ้วนะครับก็นับที่ข้อ1 2 3อย่างนี้นะครับตะปูสามนะครับผม เวลาไปร้านเอ๊ะมันตะปูสองหรือตะปูนิ้วหนึ่งตะปูสามนิ้วยังไงนะครับเอานิ้วเลย
มันจะนิ้วมันจะเท่ากันไหม
เอานิ้วเราวัดอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่ใช่นิ้วไม่ใช่นิ้วนั้น
นะ พอนิ้วนี้ นี่อย่างนี้เลยนะครับโอเคพี่โดงตอกให้ดูหน่อย เวลาตอกนะครับตอกไปท้ายสุดนะครับแล้วก็มาอยู่ดูตรงนี้นะครับจับให้มันให้ตรงนี้มันสนิทนะ เห็นไหมพี่นุ้ยเนี่ยให้มันชนกัน นี่ คือการยึด ติดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
นะครับสองตัว
สอง
คราวนี้
หัวก็ท้ายแล้วคราวนี้ก็มาไล่กลางเอา
ใช่อันนี้ก็คือจัดระเบียบละ ง่ายไหมพี่นุ้ย
ไงดีไม่ได้ทำเองอะ
นะ ไม่ได้ทำเองง่ายมาก นี่นะครับเทคนิคต่อไม้แบบนี้นะครับ ต่อไม้ง่ายๆกับช่างโด่ง DIY นะครับอ่ะพี่โด่งย้ำตรงนี้หน่อยตรงนี้มันอ้านะ
อุ้ยเราอยู่ที่ไหนทำไมเสียงมันก้องสะท้อนจังเลย
อยู่ตรงเขาใต้ เขา
อุ้ยมีแต่หมอก
นี่ไง นะครับพี่นุ้ยเป็นไงแจ่มเลย นะครับนี่ดูตรงนี้นะครับสนิทตรงนี้สนิทนะครับใช้ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นการต่อไม้แล้วกันนะครับอ่ะพี่โดง ต่ออีก2อันนะครับก็อันนี้เป็นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะพี่โด่งนะ
ครับ
เอาความรู้เล็กๆน้อยๆแหละมาฝาก FC หรือท่านผู้ชมนะครับบางคนก็ต่อไม้ไม่เป็นนะครับถ้าต่อไปตรงๆแบบเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นพี่นุ้ย
มันบิด
มันบิดได้นะเพราะมันตรงนะครับอย่างนี้นะครับสลับฟันปลาแข็งแรงเลยนะครับก็อันนี้นะครับแคะแซะแงะก็ยังไงก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามช่อง ช่างโด่งด้วยชื่อช่องชื่ออะไรนะ
ช่างโด่ง DIY ครับ
ช่างโด่ง DIY นะครับเริ่มทำแล้วนะ
ครับ
เริ่มทำต่อเนื่องนะครับแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องพี่นุ้ยด้วยก็แล้วกันคนถ่ายชื่อช่องอะไรพี่นุ้ย
NNK Channel
NNK Channel ไม่เปลี่ยนสักทีเลยนะเปลี่ยนชื่อช่องยัง
ยังไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนนะโอเคนะครับก็อันนี้นะครับใครเห็นว่าคลิปแบบนี้นะครับดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน DIY งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ